Honda GX สามสิบห้า Honda UMK สี่สามห้า Honda GREENPOWER โอ้โห หลากหลายรุ่นเหลือเกิน เลือกรุ่นไหนคุ้มค่าคุ้มราคาวันนี้เพื่อนๆ แฟน Honda ไปดูกันนะครับ สวัสดีครับพวกผม I AM OK อีกแล้วนะครับวันนี้ I AM OK นำเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะสุดฮิตในเมืองไทยก็คือ Honda GX สามสิบห้า นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะรุ่นที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดในท้องตลาดเมืองไทยณเวลานี้ และก็จริงๆก็เป็นมานานแล้วฮะโอ้โหตัวนี้ตั้งแต่ I AM OK เด็กๆเกิดมาก็เห็นเลยนะครับ ร่วม สามสิบถึงสี่สิบ ปีแล้วสำหรับ Honda GX สามสิบห้า ตัวนี้นะครับ อันนี้ Honda GX สามสิบห้า ณเวลานี้มันก็มีหมูมาขายมากมายหลายรุ่นนะครับ เดี๋ยววันนี้ I AM OK นำรุ่นเด่นๆมาทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกันนะครับสำหรับรุ่นแรกนะครับ เป็นรุ่นที่เพื่อนๆน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีก็คือ Honda UMK สี่สามห้า นะเฉพาะตัวหางมันหรือส่วนด้ามของมันนะครับ จะเขียนว่า UMK สี่สามห้า จุดเด่นอยู่ตรงนี้ครับ Make in Thailand นะครับรุ่นนี้ถือว่าราคาสูงที่สุด ราคาอยู่ที่ เก้าพันสองร้อย บาทสำหรับตัวนี้ก็เป็นน้องใหม่ไฟแรง Honda GX สามสิบห้า Golden Star ติดตา Power by Honda นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาท เรามาดูตัวสุดท้ายนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นตัวดังเก่าแก่ตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ Honda GREENPOWER นะครับนี่ก็คือด้ามในส่วนของ Honda GREENPOWER นะครับตัวนี้ราคาแพงกว่า Golden Star นะครับแต่ว่าตัวนี้ทำโปรโมชั่นนะฮะดั้มราคาลงมานะฮะอยู่ที่ หกพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเดี๋ยว I AM OK จะพาไปดูความแตกต่างของแต่ละรุ่นทีละส่วนว่าแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ในส่วนหัวทั้ง สาม รุ่นไม่ว่าจะเป็น Honda UMK สี่สามห้า Honda GREENPOWER หรือ Honda Golden Star ที่ I AM OK นำมาให้เพื่อนๆดูในวันนี้นะครับ ล้วนแล้วแต่เป็น Honda แท้ทั้งสิ้นมาจากโรงงานเดียวกันคือโรงงาน Honda ในประเทศไทยทั้งสิ้น Made in Thailand วิธีการดูนะครับว่าหัวเครื่อง Honda แท้ดูยังไง I AM OK เคยทำคลิปไว้แล้วนะฮะเดี๋ยว I AM OK จะแนบลิงก์ไว้สำหรับเพื่อนๆที่พลาดยังไม่ได้ดูนะครับ I AM OK จะมาไล่ดูว่าเอ้ยในส่วนหางแล้วมันต่างกันยังไงนะครับในส่วนของตั้งแต่กกหางมาเลยนะครับทั้งสามรุ่นนะฮะจะสังเกตว่ารูปทรงของกกหางนะฮะแบบสี่จังหวะจะเป็นกกหางขนาดใหญ่อย่างนี้เหมือนกันทั้ง สาม รุ่นนะฮะต้องยอมรับว่าในส่วนของ Honda UMK สี่สามห้า เนี่ยโอ้กกหางดูแล้ววัสดุเนียนสวยกว่าทุกรุ่นนะครับในขณะที่น้องใหม่ไฟแรงอย่าง Golden Star เนี่ยก็ถือว่าบี้มาติดๆนะฮะถือว่าความแตกต่างถือว่าน้อยมาก ส่วนของตัวโปรโมชั่นของเรา Green Power นะครับดูแล้ววัสดุดูสีดูเนื้อนะอาจจะดูด้อยกว่านิดหนึ่งในส่วนของอที่เกี่ยวสายสะพายนะครับ Honda UMK สี่สิบห้า จะเป็นลักษณะพลาสติกอย่างนี้นะครับและก็แน่นอนตัว Golden Star จะเป็นลักษณะเหมือนกันนะครับเป็นแบบนี้ทั้ง สองรุ่นเหมือนกัน ซึ่งจะแตกต่างจาก Green Power ดูแล้วจะเฉยๆนะฮะแบบโบราณเก่าๆ แต่ ก็มีข้อดีที่แตกต่างจากทั้งสองรุ่นตรงที่ว่ามันจะมีตัวน็อตหางปลาตรงนี้นะครับ สามารถที่จะปรับนะฮะให้ล็อกหัวและก็คลายหัวให้หมุนอิสระได้ ซึ่งเป็นจุดเด่นของ Honda Green Power อีกส่วนหนึ่ง ถามว่า Honda UMK สี่สิบห้า กับ Honda Golden Star เนี่ยสามารถที่ปรับหัวให้หมุนอิสระได้ไหม สามารถทำได้ครับ แต่วิธีการใช้งานค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงคือ ถ้าเราจะใช้เราก็ต้องมีอุปกรณ์มีเครื่องมือในการคลายน็อต โดยการคลายน็อตตัวนี้ออกนะครับ ถ้าเทียบอย่างเงี้ย Honda Green Power สามารถที่จะใช้มือเนี่ยหมุนล็อกหรือว่าคลายได้เลย แล้วก็จุดเด่นของ Green Power นะครับ ก็จะมีในส่วนของฟองน้ำกันกระแทกด้วย ก็ดูแล้วพรีเมียมขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ต่อมาในส่วนของประกับ ถ้าดูในส่วนของ Honda UMK สี่สิบห้า ดูแล้ววัสดุโอ้โห ก็สมราคาเขาดูดีเลยทีเดียวนะครับ มาดูที่ตัว Golden Star นะครับ ก็ดูด้อยกว่าแต่ก็ถือว่าไม่ได้มากมายอะไรนัก แต่มาดูที่ Honda Green Power นี้แตกต่างออกไปเลยนะ ก็มีลักษณะที่ดูใหญ่ดูแข็งแรงเป็นอีกแบบหนึ่งอีกทางเลือกหนึ่งให้กับเพื่อนๆละกัน มาในส่วนของกระบอกเพลานะครับ แน่นอนว่าก็ต้องยอมรับในส่วนของกระบอกเพลา Honda UMK สี่สิบห้า และดูแล้วดูแข็งแรง วัสดุแล้วดูสีสันแล้วดูดีดูพรีเมียมจริงๆ สมราคาของเขา เรามาดูในส่วนของ Honda Golden Star ก็ถือว่าไม่ได้ทิ้งห่างไม่ได้ด้อยกว่ากัน และในส่วนของ Green Power ก็ไม่ได้ด้อยกว่ากัน เช่นกันนะครับ ถือว่าไม่ได้หนีกันไปไกลมากนะครับหัวเกียร์นะครับ ทั้ง สาม รุ่นก็เป็นหัวเกียร์ลักษณะเดียวกันทั้งสิ้นเลยนะครับ ถ้ามาดูแล้วก็ต้องยอมรับเหมือนเดิมนะว่า UMK สี่สามห้า เนี่ย ดูวัสดุดูอะไรแล้วเขาดีกว่าจริงๆนะครับ ในส่วนของตัว Golden Star ก็ไม่แพ้กันนะครับ ก็ถือว่าตามมาติดๆ ตรงนี้ดูสีสันของตัว Green Power อาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นักนะครับ ถ้าเทียบกับ สอง รุ่นนี้นะครับ มาดูในส่วนของ Accessory ของแถมกันบ้างนะครับ ว่าของแต่ละรุ่นเนี่ยมีของแถมอะไรที่น่าสนใจบ้าง สิ้นทั้งหมดทั้ง สาม รุ่นเป็นที่สะพายแบบบ่าคู่ ตัวนี้ก่อนนะแพงสุด Honda UMK สี่สามห้า นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าวัสดุเอยดูชิ้นงานดูพรีเมียมดูแพงเลยนะครับ ตรงนี้โอเคก็ดูว่ามีข้อเสียอยู่นิดนึงคือในส่วนของตัวบ่าเองนี่ไม่มีฟองน้ำจะมารับน้ำหนักทำให้อาจจะเจ็บบ่าได้ ในส่วนของตัวกันกระแทกตรงนี้ก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ ดูพลาสติกดูหนาดูดีเลย เรามาดูในส่วนของใบมีดบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นใบมีดทรงมะละกอดูมีราคาดูพรีเมียมนะครับ เราไปดูในส่วนตัวต่อไปก็คือน้องใหม่เรา Golden Star นะครับ วัสดุดูแล้วไม่ค่อยทนทานเท่าไหร่ เพราะในส่วนนี้ข้อดีคือเป็นฟองน้ำนะครับ แต่ข้อเสียคือพอมันเป็นฟองน้ำแล้วหนังหุ้มอย่างนี้ก็อาจจะทำให้ไม่ทนทานเท่าไหร่สำหรับใบมีดก็เป็นทรงปังตอเนี่ยจะใช้งานได้ยาวนานมากกว่านะคือประสิทธิภาพเนี่ยไม่ได้แตกต่างกัน หน้าตาอาจจะไม่สวยเท่าเขาแต่ว่าเหล็กนี่มาเต็มนะครับ เวลาที่เราใช้เนี่ยเรารับคมมีดไปก็จะใช้ได้นานกว่าทรงมะละกอครับ อันนี้คือข้อดีเลย เรามาดูตัวสุดท้ายที่ทำโปรโมชั่นอยู่ในขณะนี้ก็คือของ Green Power นะครับ ดูหน้าตาแปลกกว่าเพื่อนๆในท้องตลาดนะครับ โดยที่ตรงนี้จะเป็นลักษณะของเป็นบ่าอย่างนี้นะครับ คือเป็นบ่าคู่แต่ว่า มันมาในชิ้นเดียวแบบนี้นะครับว่าการกระแทกเป็นพลาสติกหนาอย่างดี แต่จุดเด่นมีอยู่ตรงนี้ฮะนักตัดหญ้ามืออาชีพน่าจะชอบก็คือตัวล็อกเครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับพิเศษกว่าทุกตัวคือเราสามารถถอดโดยการดึงมาปุ๊บถอดมาได้เลย เวลาใส่ก็ใส่ได้รวดเร็ว ถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยเวลาที่เราจะเราก็ต้องเอาที่ตัวนี้ไปเกี่ยวกับตัวแขวนเครื่องตัดหญ้านะครับเรามาดูในส่วนของใบมีดกันบ้างนะครับ จะเป็นใบมีดวงกลมอย่างนี้นะครับ ซึ่งเป็นใบมีดใบเล็กนะครับ ราคาเนี่ยจะสูงกว่าทุกแบบเลย ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียในลักษณะของใบมีดทรงกลมแบบนี้นะครับ ในส่วนของข้อดีก็คือหญ้าจะไม่พัน แต่ก็มีข้อเสียเหมือนกันก็คือหน้าใบมีดเนี่ยมันจะแคบกว่า ก็จะตัดได้ช้าทำงานได้ช้ากว่าแบบปังตอหรือแบบใบมีดทรงมะละกอนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบใบมีดลักษณะนี้ก็สามารถที่จะซื้อแบบปังตอหรือแบบทรงมะละกอมาเปลี่ยนได้เช่นกันครับ ขอทบทวนนะครับ เราไล่เรียงราคาลงมานะครับ ตัวที่แพงที่สุดในท้องตลาดก็คือ Honda UMK สี่สามห้า ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าพันสองร้อย บาทนะครับสำหรับแฟนๆ Honda แบบแฟนพันธุ์แท้ชอบมากๆ แนะนำเป็นตัวนี้เลยเกรดพรีเมียมเกรดดีเลย แต่ถ้ามีงบประมาณรองลงมาแนะนำเป็น Golden Star ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ ซึ่งก็ถือว่าโอ้โหย่อมมาเยอะเลย ประหยัดไปร่วม สองพัน กว่าบาทเกือบ สามพัน เลยทีเดียว ซึ่งคุณภาพการใช้งานเนี่ยถ้าบำรุงรักษาดีๆ ก็ถือว่าไม่แตกต่างกันนะครับ ใช้งานได้ยาวนานเหมือนกัน เพราะเป็น Honda แท้ทั้งหมดเลยนะครับ และตัวสุดท้ายก็คือ Honda Green Power ตัวนี้นะครับ ปกติแล้วราคาตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ หกพันเก้าร้อย บาทจะแพงกว่า Golden Star นะครับ แต่ตอนนี้ทำโปรโมชั่นนะฮะ เหลือเพียง หกพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ I AM OK ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดณเวลานี้เลยทีเดียวนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม I AM OK จนถึงคลิปนี้ก็ขอขอบคุณในส่วนของผู้สนับสนุนรายการร้านซูเปอร์ไต้ฝุ่นที่จัดจำหน่ายนะฮะ Honda ทั้ง สาม รุ่นไม่ว่าจะเป็น UMK สี่สามห้า ไม่ว่าจะเป็น Golden Star และไม่ว่าจะเป็น Green Power นะครับ สามารถที่จะสั่งได้นะฮะ ตามช่องทางต่างๆที่เพื่อนๆท่านถนัดได้เลยนะครับ แล้วพบกับ I AM OK ได้ใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้สวัสดีครับ